สวัสดียามเย็นครับ สรุปแล้วก็ เอาดามพื้นหลังปุ้งกีเหมือนเดิมนะครับ ตอนแรกว่าจะดามแนวขวาง ชายใหญ่บอกว่าถ้าดามแนวขวางมันจะต้านต้านดิน แนวขวางก็คือไปอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ย ก็เลยอ่ะเอาแนวเดิมนี่แหละ แนวนอนนี่แหละ นี่ ตามลายปุ้งกีเลย โอ้โห เหลาแรงจัดเลยดูมี เอาดิบๆเลยอ่ะ โอ้ เอาดิบๆเลยครับ
ยางลูกน้องแข็งแรงเงี้ยคุ้มไหม
ก็ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มานะครับ บอกว่า ส่วนมากถ้าเป็นของแคทเขาจะดามแนวขวางครับ คือแนวตัดนะครับ แนวตัดมันข้อดีของมันคือ ผมว่ามันก็ดีนะ ถ้าดามแนวตัดอย่างเงี้ย มันจะทำให้พื้นเนี่ย มันทน พื้นนี้มันไม่บางเร็ว นะ อืม ถ้าเรามาแล้วลายเดิมเนี่ย ตรงนี้มีสิทธิ์โดนดินได้ครับเนี่ย ยาวจากข้างล่างนี่เลย มันสามารถบางได้ แต่ถ้าเอาแนวตัดเนี่ย ยากที่ตัวนี้จะบางครับ สรุปแล้วก็เอาแนวเดิมครับ สเต็ปเดิม ถ้าอยากเพิ่มความแข็งแรงก็ ให้ช่างแก้วตัดเป็นเล็กๆใส่ ตรงนี้ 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 ตรงนี้นะ ใช่ไหม มันจะได้แข็งแรงนะ อู้ อู้ เรียบร้อย อืมจริงๆถ้าถ้าดามแนวตัดอย่างเงี้ย ว่ามันสวยกว่านะ เออเอาเอามันเดินไหมล่ะ เอาแบบนี้การขุดมันจะลื่นกว่า ดึงมามันฟรืดเลย แต่ถ้าเอาแนวขวางอย่างว่าเหมือนชายใหญ่ว่าแหละมันจะ ถ้าดึงดินมามันจะ ต้านๆนิดหน่อย แต่มันก็ไม่ต้านมากหรอก เพราะว่าเราใส่แค่ อ่าหนาแค่หกมิลนะครับ ไม่ได้ใส่หนาเยอะ ปุ้ม ปุ้ม นี่ครับ ของเดิมโละออกแล้ว ดูสภาพ บางหมดเลย เหล็กจีน แก้ว แก้ว
ครับผม
ผมเปลี่ยนใจแล้ว
อืมยังไง
เอาแนวแนวตัดแบบนี้ดีกว่า
นะ
ครับ
งั้น
ผมเปลี่ยนใจแล้วผมไม่เอาแบบนี้
จริงเหรอ
ครับ
เหรอ <laughs>
จริง
เปลี่ยนเปลี่ยนใจละ
ครับก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะมันอันนึงนี่ยังไม่ได้ทำเลยเนี่ย
เปลี่ยน
มันยังไม่ได้ทำเลยอันเดียวเอง
เดี๋ยวผมจะมีเดี๋ยวผมมีมีจะแนะนำอีก
ฮะ
ผมจะแนะนำอีก
ครับ
เอาไหม
ครับ
ผมว่าเปลี่ยนช่างไปเลย
เปลี่ยนช่าง
เปลี่ยนเปลี่ยนช่างไปเลยงั้น ไม่ใช่เปลี่ยนอูไปเลย
ฮะ
ไม่ได้เปลี่ยนช่างนี่เปลี่ยนอูไปเลยครับ
ช่างปั๊บมาทำไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ช่างปั๊บมาทำ
ไม่ได้เปลี่ยนอูไปเลย ไม่ได้ไม่ได้
ฮะ
เปลี่ยนอูเลย
ผมไม่เอาผมไม่เอาแบบนี้
ฮะ
ผมไม่เอา
นะ
ครับ
เนี่ยแหละผมจะแนะนำเนี่ยผมว่าเปลี่ยนเปลี่ยนช่างให้เปลี่ยนอูไปเลย
ไม่
ดีไหม
พอดีมัน
ฮะ
มันถ้าแบบนี้มันจะดีกว่า
ทำไมดู
แนวแนวตัดมันดีกว่า
เหรอ
ครับ
ทำไม เอฟ ซี คอมเมนต์มาช้าไปอ่ะ
ใช่ดิ
หรือไง
เพิ่งคอมเมนต์มาเนี่ย
ตายแล้ว
แล้วพี่แก้วผมก็บอกว่าให้รอก่อนให้รอก่อน
ไม่ได้เรา ต้องรีบหน่อยครับนี้
โอ้ เอานะเอาเอาแนวนี้นะ แนวตัดเดินลื้อออกมาเลยลื้อใหม่หมดเลย
ว่า
ครับ เอาเอาใหม่ ไม่เอาแล้ว
เปลี่ยนใจแล้ว
อืม
เอา
ดูดู
รอช่างละ
ดูคลิปให้จบนะครับ เอฟ ซี นะครับ ดูคลิปให้จบเด้อ อย่าเพิ่งตัดสิน
<laughs>
เดี๋ยวมีดราม่าอีกคลิปนี้
อ๋ออ๋อ
มีดราม่าแน่นอนนะ
ดราม่าเรื่องอะไรจะดราม่าจะเปลี่ยนช่างอะเหรอ
ฮะ ดราม่า
อ๋อจะ
ทำจะเสร็จแล้วมาเปลี่ยนใจเนี่ย
อ๋อ
เออ แล้วช่างไม่เปลี่ยนให้เนี่ย ตามจริงอ่ะลูกค้าคือพระเจ้าดิ
ครับ
ฮะ
อ๋อก็
ที่
ข้าคือพระเจ้าอ่ะ
ลูกค้าบอกลูกค้าบอกต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยนดี โอ้ไม่ได้เลยเนี่ยไหนต้องแกอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อ ฮะ
ต้องแกอยู่ไหนอ่ะ
แต่แกออกออกไปข้างนอกครับ
ออกไปข้างนอกแล้วบ่
ครับออกไปข้างนอกแล้ว
เดี๋ยวผมจะบอกเท่าแกเลยเนี่ย
เหรอ
ใช่
อ๋อ
บอกเท่าแกก่อนว่าโอ้นี่ได้นี่นี่ช่างนี่ลูกค้าบอกให้ทำแบบนี้เปลี่ยนใจนี่ไม่ยอมทำตามลูกค้าสั่งเลย แบบนี้ไม่ไหวเด้ ต้องต้องอบรมช่างหน่อยแล้วเนี่ย
อ่ะแล้ว
ฮะ
ก็มีแผนเดียวอ่ะเปลี่ยนช่าง
เปลี่ยนช่างใช่ไหม
ใช่ แล้วต้องเปลี่ยนช่าง
เปลี่ยนอูด้วยเหรอ
เปลี่ยนอูด้วย พูดเล่นครับ เอฟ ซี พูดเล่นครับ โอ้ใครจะไปกล้าใครจะไปกล้าขับครับ
อืม
ดูให้จบนะครับ
เราดูให้จบนะ
ครับผม
แล้วทำขนาดนี้แล้วใครจะไปให้รื้อ เนี่ยดัดโค้งมาแล้วเนี่ย อ่า เอาแบบเดิมนั่นเลยครับก็หยอกหยอกช่างเล่นเฉยๆหรอก <laughs> นี่ ดูไว้จบเด้อคลิปนี้นะจะดราม่าเด้อ เขาไม่ได้เปลี่ยนเราก็เอาแบบเดิมนั่นแหละนี่แหละแบบนี้แหละ <coughs>
จะหลุดเลยเนี่ย <coughs> หลบเลย
สุดจัด
เนี่ยเหยียบไปได้หลุดเนี่ยหัวแตกเนี่ยนะ
ฮะ ใช่ไหม เอออันตรายเลย
ฮะ
แกอย่าลืมเต็มตรงนั้นด้วยนะ เห็นไหมขอบขอบอ่ะ
เออ
เนี่ยเนี่ยเออ
เนี่ย
มันคนละชิ้นเหรอนะมันประกบกันเหรอ
ประกบ
ช่างแก้วจัดให้ โอ้ใช้ฟักคอเลย ยังดีเลยได้นี่ นะ ผมบอกว่าไม่ต้องใช้ฟักคอหรอก ซี โอ ทู ก็พอแล้ว โอ้ แกบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้รถ รถคนดังต้องมาตรฐานแกบอก ใช่ไหม <coughs>
จะหลุดไหม
ฮะ
หลบครับ
โอ้ยไม่หลุดหรอก โอ้โหนี่ปิดรูเลยดู รูหายไปไหน
เออรูไปไหน
ฮะ
รูหายไปเลยนะ
ไหว
เจาะเลย
รูหายไปไหนวะ
ตัดเลย จะเจาะเจาะตรงนั้นเลย้
โอ อ๋อเจาะเลยนะ เจาะผ่านนี่เลยนะ เนาะ
เจาะไหม
ใช่ไหม
เอาไหม
ใช่ไหม
เจาะเลย
เจาะจากข้างในเนาะ อันนี้ก็พับลงเลยเนาะ
เอาเลยไหม
เออ
เขียนแค่
ไม่ยากอะไร
เขียนให้มันตรงเลยเฉยนะ
ครับเนี่ยเฉือนให้มันตรงแล้วก็อันนี้เราค่อยไปเจาะจากข้างในมานี่เนาะ อืม แมนแมน แบบนั้นแหละ จะเล็งตรงนี้
จะได้ไม่ไม่ทิ้งของไง
แมนเล็งตรงนี้ให้มันตรงพอ
ได้ตะคอมันจะเป็นขี้
ฮะ
เนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวก็เชื่อม
ถ้า ซี โอ ทู มันไม่เป็นเหรอ
ไม่เป็น
อ๋อ พักคอเป็นขี้ อันนี้มันได้เหนียว หรือได้แข็ง
ได้แข็งครับ
ฮะได้แข็งป่ะ แต่ ซี โอ ทู เหนียวใช่ไหม
เหนียวครับ
อ่า สรุปแล้วตัวนี้ก็เอายาวขนาดนี้เลยนะครับเดี๋ยวแต่ว่าเล็ง เล็มให้มันตรง แล้วก็ค่อยเจาะ งับปุ้งกีแล้วก็เจาะรูจากข้างในเลยตามรูเดิมมันปึ๊ด แจ๋ว อันนี้เราอะไรตัดแก๊สเหรอ
นะครับ
แก๊สเหรอ
เอาแก๊สก็ได้
มันไม่ทะลุไปข้างในดิ
ไม่รู้
อ๋อ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านครับสวัสดีครับผม